สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่
เซเว่นสิบสอง
เซเว่นอีเลฟเว่ น เอ้ย อีเลเว่น
เฮ้ย
เซเว่นทเวลมีที่ไหนล่ะ ไป วันนี้นะคะ Dek jew จะมาบอก ห้า item ที่เด็กจิ๋วชอบในเซเว่นนะคะ และครับก็จะมาบอก ห้า item ที่ครับชอบในเซเว่น
ห้า item
ของกินนะ ของกินใช่ไหม
ของกินค่ะ
ของเล่นอะไรไม่เกี่ยวนะ
ของเล่นไม่เกี่ยว อุ้ยอันนี้ item โปรดอันดับหนึ่งอะไม่ใช่
ปะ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 
ไปไป นี่ เคยใช้ครั้งเดียวแล้วพังเลย ตอนที่ไปสยามแล้วฝนตกหนักมาก
<laughs>
ปิวแบบเหลือแต่ก้างอย่างเงี้ย
ร่มนะนะ
อุ้ยทุกคนสามารถไปดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดได้นะคะ
เพราะว่า
ดาราจีเอ็มหลายคนพรีเซนเตอร์เยอะมาก
ไหนครับ ของโปรดของยูมีอะไรบ้าง
อ่า
อย่างแรกค่ะ หมวดน้ำหมวดน้ำจิ๋วมีไหมของโปรดหนู
อ่า
หมวดน้ำมีค่ะ อันนี้น้ำโปรดหนู เพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทหนูทุกคนจะรู้ว่าหนูชอบอันนี้มาก
คือ
มันคือโออิชิรสองุ่นสีม่วงค่ะ
เพราะ
ก็ชอบอะค่ะ มันอร่อย
อ๋อจริงเหรอ ไม่เกี่ยวกับเจมีไนน์เหรอ
จริงไม่เกี่ยว
ทำจริง
ไม่เกี่ยวถึงแม้เจมีไนน์เขาจะเป็นพรีเซนเตอร์โออิชิแต่หนูชอบก่อนที่เจมีไนน์จะเป็นพรีเซนเตอร์อีก
โอ
จริงๆถามเพื่อนหนูได้หนูชอบมานานมากนะคะ
้
เพื่อนทุกคนหนูรู้
อ่ะมันคือโออิชิรสองุ่น
โออิชิ green tea รสองุ่นนะเคียวฮอ
ครับอะครับ
เอ็มร้อยห้าสิบหายไปไหน
เออลุงอู๋รู้อยู่อยู่ชอบเอ็มร้อยสิบนี่ไง
ฮะ มิโซะเหรอ
เออมิโซะมิโซะเห็นไหมมันเขียนว่ามิโซะ <laughs> แบบไหนอยู่ชอบกิน
ไอ้ที่มันมีแบบมีรสสตรอเบอรี่อ่ะที่มันซ่าๆมันพรุ่งนี้ก็ได้แต่
อ๋อไม่ใช่พวกนี้เหรอ รสสตรอเบอรี่เหรอเป็นแบบไหนอ่ะ
เอาสตรอเบอรี่สิ
ถ้าเป็นแบบแก้วมันจะเป็นแบบ ไอ้จะเป็นแบบมาแคนเนี่ย
อ๋อเป็นแบบกระกล่องใหญ่ อ๋อเอ็มร้อยห้าสิบเขาทำเป็นแบบ
อืม
can แบบเนี้ยเหรอ
ใช่ สาขานี้ไม่มี
ไม่มีอย่างที่สองเด็กจิ๋ว
อย่างที่สอง
ครับเราไปถามพี่เขาดูสิ หนูจะเอาอะไรลูก
มันหมดอ่ะ มันจะต้องเป็นไมโลโอวัลตินภูเขาไฟอะค่ะ
ไมโลโอนตินภูเขาไฟ
เนี่ยมันจะเป็นถ้วยอย่างเงี้ย มันจะเป็นเยลลี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะเป็นไมโลโอวัลตินอ่ะทำไมหนูพูดไมโลโอวัลตินอ่ะ มันคือไมโลไม่ก็โอวัลตินสักอย่างนึง
มันเป็นคู่แข่งกัน
อ๋อสาขานี้ไม่มี
แย่แล้ว
ครับ
แล้ว
เนี่ยครับชอบกินนี่เหรอ
เฉาก๊วยในยำชาไทย
ฮะ
เฉาก๊วยที่ชาไทย
เอ้ยผิดอันผิดอันผิดอัน อันนี้
ในชานมอ๋อเฉาก๊วยที่ชานมยูชอบกินเหรอ
ฮะ
ใช่อร่อยดี
อ่ะต่อไปเมื่อกี้เขาไปถามเขามีไหมไอ้มิโซะนั้นนะ
ไหน
ไม่มี
ไม่มี
เอาแบบ original ก่อนได้ไหม
ไปกินนอนได้
น่ากลัวขวดมันเหมือนยาเลยอ่ะ ไม่ใช่
ครับชอบกิน กินเพื่ออะไรครับบอกมาเลยเพราะเพื่อเล่นเกม
เพื่อเล่นเกมแล้วก็ออกกำลังกาย
<laughs>
แล้วสุดท้ายเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อนี่เหรออร่อยเหรอ
อร่อย
เฮ้ย
โอเคโอเคครับได้สามแล้วจิ๋วได้อะไร
ที่สองค่ะ แซนด์วิชแฮมชีสหนู
เป็นไงชีส
มันแปลกตรงไหน
กินทุกเช้าเลย
แปลกตรงไหน
หืม
แปลกตรงไหน
แปลกตรงไหนเออไม่ได้ของแปลกของชอบ <laughs> ก็จิ๋วชอบกินนี้
อ๋อ
อืม
เจอแล้ว
อะไรครับ
อ๋อข้าวปั้นแซลมอน
ข้าวปั้นแซลมอนเหรอ
ใช่กินทุกเช้า
ครับได้สี่แล้วจิ๋ว
เฮ้ยแป๊บนึงสิคะใจเย็นๆมันไม่มี นี่ค่ะเต้าหวยนมสดชอบกินมาก
เออฟ้าเห็นเนี่ยชอบกินเหมือนกัน
ใช่
อ่ะคนละสี่อย่าง ถามหาเลยนะ
ไอเยลี่ที่มันเป็นเอเลี่ยนอะ
item โปรดได้ไหม
อะไรอ่ะ
กิฟตอกโฟร์ กิฟตอกโฟร์ที่มันเป็นคิดแคทแล้วเขา
มันคืออะไร
X กับโฟร์อะค่ะที่มีโฟร์กับพี่โอปอแล้วเขา
หนูไม่ได้ชอบกินนี่ไม่ผ่าน
อ้าวแต่มันเป็นกิฟตอกโฟร์นะ
ไม่รู้แล้วแต่
อืม
ครับจะหาอะไรเยลลี่หาเยลลี่ให้ครับก่อนจิ๋วไปยัง
ไอเยลี่ที่มันเป็นเอเลี่ยนอะ
ฮะ
ฮะ
เออมันเป็นเอเลี่ยนเลย
ไม่เคยเห็นอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะเมื่อก่อนหนูชอบกินอันนี้มาก
เยลลี่เอเลี่ยน เออใช่
ไอเนี้ยหนูชอบกินมากหนูแกะหนูซื้อกับเพื่อนกินเป็นแบบว่าสิบถุงอะค่ะกินหมดภายในคืนเดียวตอนที่ไปเข้าค่ายกับเพื่อนอะ
บ้าบอมาก
ใช่เพื่อนหนูหยิบอย่างนี้เลยอะพิมพ์ชอบใช่ไหมแล้วมันก็หยิบอย่างเงี้ยแล้วใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เพิ่งเคยเห็นมันคือฮอทดอกมัชเมลโล่
เฮ้ย
อยู่กินด้วยเหรอ
ซื้อนอกรอบได้ไหมคะไม่ใช่ของโปรดแต่ว่า
ได้ไม่เกี่ยวของชอบใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับของชอบขอซื้อ น่ากินอะ item โปรดอีกอันนึงค่ะนมกล้วยใช่เพราะหนูชอบกินมากไปจ่ายตังค์กันค่ะ
อ๋อนี่แม่ซื้อติดตู้ประจำเลย นี่คือของเมจิขวดละสิบสามบาท
อันนี้มาอีกเซเว่นหนึ่งแล้วนะ จะเจอไหมครับ เยลลี่อยู่นู้นนะ นี่ไง อันนี้ใช่ไหม
อันสุดท้ายไปดีเลย
อันสุดท้าย
พุดดิ้งโอวัลตินอ๋อแล้วหนูเรียกไมโลโอวัลติน หนูเรียกไมโลโอวัลตินภูเขาไฟไป
ไมโลก็ไมโลโอวัลตินก็โอวัลตินอุ้ยพิมพ์นี่เขามีพุดดิ้งนมเปรี้ยวด้วย
หนูเรียกว่าไมโลโอวัลตินภูเขาไฟ อ๋อไม่น่าจะอร่อยค่ะหนูไม่ชอบอะไรเปรี้ยวๆค่ะ
เออมันเป็นนมเปรี้ยวใช่ไหม พิมพ์ช่วยเขาหาหน่อยแล้ว
เยลลี่เอเลี่ยน
เยลลี่อะไรอ่ะเกิดไม่เลยอ่ะ
มันไม่มีครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้นอกรอบ
เยลลี่ป่ะ
มันคือเยลลี่ไข่ดาวอ่ะ
เยลลี่ไข่ดาว
มันเป็นลูกกระทะอย่างนี้เลยตลกอ่ะเอาน่าจะอร่อย
มันจะอร่อยไหมอ่ะ แผ่นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยนี่ไง
อะไร
French fries
เยลลี่เฟรนช์ฟราย
หามาเป็นปีแล้วเนี่ย
หามาเป็นปีเซเว่นแถวบ้านไม่มีใช่ไหมแต่ละเซเว่นมันจะไม่เหมือนกันแล้วทำไมมันอร่อยมากหรอ
ไม่มี มันเหมือนมันจะเหมือนกับไอ้นี่เลยอะ
อะไร
องุ่น
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
องุ่น
ใช่มันเหมือนมันหมุนเลย
มันเหมือนองุ่นงั้นป้ากวางชิมอันหนึ่งนะอร่อยแน่นะ
แบ่งหนูด้วย
อร่อย
อร่อยแน่นะนี่จะซื้อตาม
อร่อย
แบ่งหนูด้วย
เลยนะ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเมนูแรกเลยเดี๋ยวมันประชันกัน
นี่
นี่ นี
ของครั่บคือ
เอ็มร้อยห้าสิบ
ของครับคือมิโซะของหนูคือเอิ่มหนูเรียกมันว่าอะไรก็ไม่รู้อ๋อน้ำโออิชิสีม่วง
ของเด็กจิ๋วคือ ให้ครับเปิดให้ป่ะเพราะหนูเป็นผู้หญิงเปิดไม่ได้หรอก
ไม่จริงหนูเปิดได้
ผู้หญิงเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ผู้หญิงเปิดไม่ได้ ดูผู้ชายเขาเปิดกันแบบนี้
ไม่ต้องไม่เกี่ยวค่ะ
อ่ะครับเทเอ็มร้อยห้าสิบเลย
ว้าวอร่อยมาก
อืมลองลงลง
อืมกินเหมือนยาเลยอ่ะ
พ่ออ่านได้กันชิมหมดเลย
ฮะ ไม่ไม่กินได้ไหมคะ อืม
อ่ะ
อ่ะ พร้อมยัง
ห้า
สี่
สี่สาม
เดี๋ยวทำใจก่อน
กินเป็นไงกิน
กินเหมือนยาเหมือนออกเชอรี่เชอรี่หน่อย
เชอร์รี่เหรออืม
ดมค่ะ อยากให้เห็นอ่ะสายกล้องมันจุ่มลงไป ทุกคนต้องดู สายกล้องอันนี้
ทำไงดี
สายกล้องอันนี้มันจุ่มลงไปในน้ำอ่ะ
ทำไงดีอะ
กินไม่ได้แล้ว
เอาเทแก้วใหม่แก้วใหม่ครับดูแก้วใหม่
โอ้ย
น่าเกลียดมาก ครับจะกิน
ดื่มเลยครับดื่มเลย
เฮ้ย
ครับอยู่กิน
มันกินหมดเลยอ่ะ
ครับอยู่กินเวลาไหนบ้างอะ
อ่าก็ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน ตอนคืนเวลาจะเล่นเกมดึกใช่ไหม
มา
ใช่แล้วก็ต้องออกกำลังกาย
รสชาติเป็นไงอ่ะ
เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวหวานหวาน
เอ๊ะ
ให้ดื่มของพิมพ์ก่อน
อ่ะกินก่อนกินก่อน
ๆอ่าครับกินกิน
มันปกติ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากความหวาน
เกี่ยวอะไรล่ะ
กิน กิน
เฮ้ยอย่าอย่าเร่ง
ครับเดี๋ยวแล้วอยู่กินคืออร่อยไหมหรือแค่กินแค่เอาพลังเฉย
กินเพื่อความอร่อยแล้วก็ความอร่อยเอ้ยกินเพื่อความอร่อยแล้วก็เพื่อความพลังเอ้ย เอ้ย
เออถูกแล้ว
นั่นแหละ
มันไม่ขนาดนั้นไม่กินได้ปลาเคยกิน
รสจัดมากอ่ะ
รสจัดเหรอ
มันทั้งหวานทั้งเปรี้ยวแบบพุ่งมาอย่างเงี้ยค่ะ
รสเป็นจัดเหรอครับ
จัด
มีอีกแบบนึงอ่ะที่มัน sparkling หน่อยใช่ไหมมันจะเจือจางกว่านี้หน่อย
ใช่สำหรับเด็กๆหน่อย
อันนี้มัน
ชิม
อันนี้เป็นแบบ hardcore
รสจัดมากกินแล้วสะดุ้งเลยค่ะ
ใช่จัด
อร่อย
ไม่อร่อย
ใช่ปะ มันไม่สำหรับพวกอ่อน
หึอร่อยแต่ว่าตรงปลายลิ้นมัน
มันเหมือนติดอะไรบางอย่างอ่ะ
เออมัน มันเหมือนมีอะไร
มีรสมีกลิ่นอะไรสักอย่างนึงที่มันแบบ
หืม เออมันกินแล้วแปลกๆมันไม่สดชื่นอ่ะมันกินแล้วมันเหมือนมี
อืม อันเนี้ย
สารเคมีอะไรสักอย่างอยู่
สามารถไปซื้อได้นะคะโออิชิ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะคะไปให้มันต่อไปอันนี้แล้วกันนี่
เดี๋ยว
คือ
เต้าหวยนมสด
ของครับคือ
อ่าชานมเอ้ย ชานม
เฉาก๊วยในชานม
ชาวกวนนะชานม
อย่าให้มันหกเดี๋ยวให้ครับเปิดให้ผู้ชายเปิดจิ๋วให้ผู้ชายเปิดขอร้อง ผู้ชายเปิดได้จิ๋ว
เยี่ยม
เปิดเอง
ยูยู
ให้ผู้ชายเปิดหนุนเปิดนอนไม่ได้อย่าเดี๋ยว
พิมยูยาพิมพิมพิม ยูยาก่อนแล้ว
ให้ผู้ชายเปิดให้
เฮ้ยเรื่องเยอะ ขอให้หก
นี่ไง เขามีผู้ชายมาให้ช่วยผู้หญิงแบบนี้แหละเข้าใจไหม
ไม่ต้องมาพูดเลยถ้าเธอเป็นผู้หญิงเธอก็ไม่พูดอย่างนี้หรอกจ้า
อันนี้คือ
อย่ากินเยอะนะ
เต้าหวยฟุตสลัดใช่ไหมเต้าหวยนมสดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะต้องหวยนมสด
ที่ครับกินอยู่คืออะไรครับมะพร้าว
พุดดิ้งค่ะ
อ๋อพุดดิ้งเป็นไง
อร่อยไหม
เลิศ
อร่อย
น่าจะอร่อยอยู่แล้ว
ก็อร่อยอยู่นิดนึง
อร่อยนิดนึง
ไม่ใช่
แต่ของอร่อยอร่อยกว่า
อ่ะลองชิม
เฉาก๊วยในชานม
เออ ขอโทษ
ยูก็ไม่ตักชานมไปด้วยอ่ะ
ชานมไม่ใช่ชานม
ยังไม่ตักชานมไปด้วยอ่ะ
ตักก็ได้ กินนะคะ ถ้ามันขมอ่ะ อืมแต่ก็อร่อยอืม แต่มันไม่มีความหวานเลยค่ะ
ฮะ
มันมีแต่ความขมขมจืดๆอ่ะ
เหรอคะ
อืม
มามันอร่อย ก็เป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานเท่าไหร่ไง
มันไม่หนึบด้วยอ่ะเนื้อเฉาก๊วยมันเละอะค่ะ ป้าลองกินดู
ก็หวานมันไม่ได้
มันหวานแต่ว่าเนื้อเฉาก๊วยมันจืดอะมันไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำเฉาก๊วยบางอันที่มันจะเอ้ยเนื้อเฉาก๊วยบางอันที่มันจะหนึบแล้วมันหวานนะคะ
อืมให้กี่คะแนนครับเด็กจิ๋ว
ให้ให้ ห้าค่ะ
ของครับได้ห้าแล้วของหนูอะคะ
ใช่ ของหนูให้สิบ
แล้วครับล่ะ
negative สิบ
ลบสิบ
สิบ
งั้นเปลี่ยนอันนี้ให้ลบสิบครับไม่พูดไม่จริงอ่ะ
ค่ะ item ต่อไปค่ะ
อืมอร่อยมากอันนี้
อยู่เอานั้นใช่ป่ะไอเอาดังโง่
อันนี้เป็นแบบว่าเมนูโปรดแบบตลอดกาลแม่ซื้อให้กินบ่อยมากนะคะมันคือพุดดิ้งโอวัลตินตอนแรกเรียกผิดนะคะที่บอกโอวัลตินไมโลภูเขาไฟอันนั้นผิดอย่าไปจำนะคะมันชื่อว่าพุดดิ้งโอวัลติน
แล้วของครับคือ
อ่ะ อันนี้คือดังโง่มาจากญี่ปุ่นเลย
มาจากญี่ปุ่นเลย
ใช
ไม่จริง่อ่ะอ่ะ
อ่ะมา ให้จิ๋วชิมดังโงกกันเลยค่ะ เออขอลองให้ครับเปิดจิ๋ว
ไออันเนี้ยแหละที่วันนั้นเขาเปิดแล้วหกเต็มไอเคาน์เตอร์นี้เลยอ่ะ
เหรอ
เออแม่หันไปอีกทีนองเต็มเลย
เอ๊ะได้แล้วพี่เก่ง
นี่ไงเปิดแค่นี้ อันนี้อร่อยมากค่ะ
โอ้ยจริงดังโงกจิ๋วก็ชอบนะใช่ไหม
ใช่ขอสีชมพูค่ะ ขอสีชมพูนะ
เออเออเออ ให้ไปเลยอ่ะ
แป้งแต่ละรสรสชาติเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
แค่ใส่สี
แค่ใส่สี ใส่สีเพื่อความอืม
น่ากิน
น่ากิน
นี่นะคะ
โอ้โอ้โอ้
ดังอ่ะ
อ่ะอ่ะกิน อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ป่ะตังโง่ต้อง
อร่อย
ดังโง่ต้องอร่อยอยู่แล้ว
อืม อันนี้ค่ะซอสมันมีความหวานหวานเค็มๆแล้วก็แป้งมันหนึบมาก
อร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นไหม
อืม
ไม่
ให้เปิดอร่อยกว่านิดนึงค่ะ
อ่ะครับชิม
อ่าไมโลภูเขาไฟ
พุดดิ้ง
ไม่ใช่
อืม
โอวัลตินมันเรียกทำไมโลอีก
อร่อย
เออ
ไมโลรสชาติแบบนั้นอะ
ก็มันคือไม่เราปกติครับอยู่อคติอยู่อคติ
อ่ะจิ๋วให้ดังโงกกี่คะแนนคะ
ให้ดังโง่เก้าคะแนนค่ะ
อ่าส่วนอันนี้จิ๋วสิบอยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะ
หยิบไปแล้วค่ะ
อ่ะครับ
อันนี้ให้แปด
แล้วดังโง่อะ
เก้า
อ่า
นี่นี่ค่ะ
อ้าวหนูโปรดอยู่อยู่ไม่ให้สิบเหรอ
มันยังขาดถั่ว
ฮะ
ดังโงกที่ไหนใส่ถั่ว
ต้องใส่ถั่วไม่ใช่หรอ
ไม่มีไม่เคย
อ๋อไอผงคินาโกะอะเหรอ
ไม่
อ๋อแต่ปกติดังโงะเขาไม่ใส่นะ
อ๋อบางคน
อ้าวกินผิดเหรอ
ไอ้อยู่กินดังโงกที่ไหนมีถั่ว
เออครับอยู่มั่วปะเนี่ย
โอ้ยไม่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 
เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังความอร่อยของมันมันอร่อยมากต้องไปลองกินกินทุกวันได้แบบไม่เบื่อนะคะนี่นะคะตัวพุดดิ้งมันจะแบบว่า เด้งๆอร่อยมากมา
แล้วมันมีเม็ดเม็ดด้วย
อืม อืม อันเนี้ยมันจะเป็นเม็ดบุกแบบหนึบๆนี่เห็นไหมคะนี่แล้วก็ มันจะมีอีกอันนึง
อือฮึ
เป็นแบบนี้ เป็นบุกเหมือนกันหรือเปล่าคะแต่เป็นแบบไม่หนึบ
เข้ามาอยู่พูดมากจังเลยพิม
อร่อยมาก
ดังงูอ่ะอร่อยแต่ที่ญี่ปุ่นอ่ะอร่อยกว่า
เอา
แต่อันนี้ก็อร่อยกว่าร้านยี่ร้านไอไชน่าแล้วกันร้านจีนอ่ะ
อืม
เกี่ยวอะไร
ร้านจีนไม่มีดังโงอ่ะ
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังนะคะทุกคนค่ะเขา
ร้านจีนมันมีขายจริง
ค่ะเขาพูดไม่รู้เรื่องนะคะ
ไม่ที่ร้านจีนนั้นมันเรียกว่าลูกชิ้นไม่เหมือนกัน อันนั้นลูกชิ้นปลา
ไอ้พูดจริง
อยู่บ้านมากครับไม่ใช่แล้ว
เอาทำไมเมนูต่อไปเมนูต่อไป
อ่ะ item ต่อไปค่ะเอาอะไรมานำเสนอคะ
ต่อไป น้ำกล้วย
เนี่ยอ่ะเยลลี่ เฉาก๊วยเอ้ย
อะไรอ่ะ
เยลลี่องุ่นเคียวโฮ
คืออันเนี้ยเขาไปพุ่งไปเซเว่นแล้วครับบอกว่าครับตามหามารานแรมปีแล้วเนี่ย
อืมให้แค่นี้พอ
หรอเอาก็ครับยูบอกจะเอาไอ้เยลลี่เอเลี่ยนอะไรไม่มีเหรอ
มันไม่มี
มันไม่มีค่ะ
อืม
นะครับกิน
อ่าให้จิ๋วกินเยลลี่ก่อนอ่ะเยลลี่เป็นไงบรรยายสิ จิ๋วก็เป็นคอเยลลี่เหมือนกันนะกินเยลลี่มาทั่วโลกแล้ว
ใช่หู เฮ้ยมันหนึบมากเลยอ่ะมันเป็นเยลลี่หนึบมากเลยค่ะ
ไม่แล้วแม่ถึงขั้นซื้อตามครับเลยนะเพราะครับบอกว่าอร่อยมาก
อืม
เราซื้อมาอันหนึ่ง
สู้ที่จะไปซื้อที่ญี่ปุ่นไม่ได้เลย
อ้าว
มันจะอือแล้วมั้ย
ชิมดิครับ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
โกหกวะ อุ้ยแต่ว่ามันไอ้นี่ด้วยนะมีใบสีเขียวด้วยนะดูดิ
ปกติเราซื้อมันจะเป็นสีม่วงอย่าง
เห็นปะ
อืม
เดียว
เออ หนึบ ใช้ได้แต่มันเปรี้ยว
สู้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้
มันเปรี้ยวไปหน่อยแต่ว่ากินแล้วตื่นเลยนะ อืมอร่อยนะ
อ๋อครับก็ชอบอะไรที่แบบตื่นๆไง
กินตอนขับรถ
กินตอนเล่นเกมใช่ไหมครับมีหน้าอยู่ชอบ
ไม่แต่อร่อยนะใช้เป็นเยลลี่ที่ใช้ได้เลย
ให้ เจ็ดจุดห้าแล้วกันค่ะ
ครับให้สิบไหม
อ่ะครับไอ้ทำไมครับกินน้ำกล้วย
ครับเยลลี่ยูอ่ะเยลลี่ยูยูให้สิบไหม
มันเข้ามันเข้าในหลอดลม
โอ้ยจริงเหรอ
อ่ะแล้วนมกล้วยจิ๋วเป็นไงบ้างที่เข้าหลอดลม
ให้เก้าเก้าจุดห้ามันไม่หวานมันไม่ได้หวานขนาดนั้น
เออ
คือครับชิมด้วยหลอดลมเลยนะโอ้โห
เปล่ามันเข้าในหลอดลม
มันเป็นไงจิ๋วบรรยายเลยฮะ
อืม มันจะเหมือนความแบบ นมแล้วก็มีกล้วยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะมันคือ นมกล้วย
อะไร
ไม่เห็นตลกเลย
นมมีกลิ่นกล้วยแค่นั้นแหละ
มันอร่อยมากมันจะมี
อืม
แล้วก็หวาน
ความแบบ หอมกลมกล่อมอร่อยค่ะ อืม แนะนำให้ไปซื้อนะคะ
เฮ้ยขนาดครับยังให้ เก้าจุดห้า เลยเนาะ
อร่อยจริงๆ
แนะนำอันนี้
เพราะปกติยูไม่เคยซื้อกินเหรอนมกล้วยเนี่ย
ไม่เคย
ครับ
อร่อยจริงๆต้องไปลองค่ะ
แล้วปกติครับกินนมอะไร
นมปกติ
นมขาวนมจืด
นมจืด
อ่ะ item สุดท้ายมา
เอ็มใช่
เมื่อกี้ที่มีแคมูลไปทำอยู่คือ
แซนด์วิชแฮมชี
ต้องบอกก่อนเมื่อก่อนเด็กจิ๋วไม่กินแฮมเลย
เมื่อก่อนน่ะ
เพราะ
เลย
ไม่กินเลย
เกลียดแฮมมาก
อืม
แล้วอยู่ๆถึงกินเพราะ
แล้ว ดาราจิมเอ็มอะเขาลงเขาลง story ว่าแซนด์วิชแฮมชีสอร่อยมากหนูก็เลยไปซื้อตามร้านนั้นก็กินมาตลอด
โถ่เอ้ย
แม่บอกตั้งนานว่าอร่อยไม่ยอมเชื่อ
อ่ะของครับเอาอะไรมาสู้ครับ
เชื่อดารา
อืม อืม
โอนิกิริ
เออ
ข้าวสาหร่ายสามเหลี่ยม
อ่ะ
เออ
ครับชิมก่อนเลยไปเฮ้ย
อันนี้อันนี้
ครับเคยกินไหมแทบนี้
เคย
ชอบไหม
ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ก็
อ่ะลองชิมดู
อะขออันนี้
อันนี้อันนี้เด็ดจิ๋วซื้ออาจจะอร่อยกว่าที่อยู่เคยกินก็ได้
<coughs> มาเดี๋ยวเราชิมกันนะคะ โอ๊ย ร้อน หืมดูสิคะ
เด็กจิ๋วให้กี่คะแนนครับคุณแทนชีส
ห้าร้อย อร่อยมาก
ตอนเช้าได้อ่ะ
อืมกินมาอาหารเช้า
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า
อืม
ก็พอไหวพอไหวอ่ะกินข้าวสาหร่ายดีกว่ามา
เฮ้ยแต่ข้าวปั้นสาหร่ายรสเนี้ยหนูกินบ่อยมากเมื่อก่อนหนูชอบอยู่แล้ว
ดูนะวิธีการเปิดดูดูดู
ไอเปิดได้ไหมไอเปิด
ไม่ทันนะให้ครับเปิดไปเจ้าก็เป็นเจ้าของ
นี่นะคะเปิดอย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ดึงเบอร์สอง อ่ะดึง
ดูนะต้องดึง แบบดีๆสุภาพสุภาพ
อ่า
ดึงแบบเลยนะ
สุภาพสุภาพ
สุภาพ แล้วก็ดึงสุภาพสุภาพอีกที
ไม่สุภาพเลยดูครับดึงแหว่งอย่างนี้ใครเขาดึงกันอย่างนี้ห่อกลับเข้าไป อ่า
อ่ะอยู่ตัดแซลมอน
ต้องตัดกลาง
มี นี่ไงมีนิดนึง
นิดหนึ่งเอง
แต่เนี้ยอร่อยอยู่แล้วล่ะทุกคนชอบ
ได้อะไรละ อืม อร่อยมาก
ใช่ว่ามันคือสวรรค์
อืมแต่ไม่ได้กินนานมากแล้วค่ะเมนูนี้
เออจริงๆจิ๋วชอบแล้วแต่ว่าไม่กินนาน
อืม
จิ๋วให้กี่คะแนนคะ
ให้ เก้าจุดเก้าค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ให้ร้าน
ร้านเลย
อืมอร่อย
แค่ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วอ่ะร้านได้กลิ่นยังอร่อยแล้ว
ที่จะแบบ ไอชาเขียวอร่อย
อ๋อ
ฮะ
กินกับชาเขียวอร่อยโอเค
มันจะเข้ากันได้ไงคะ
เพราะมันเขียวๆเหมือนกันไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็มันญี่ปุ่น
อ่ะที่กินมาวันนี้อะไรอร่อยสุดคะสำหรับเด็กจิ๋ว
สำหรับหนู
ของครับอะของครับ
ของครับเหรอ
อืม
ก็เข้าไปสาหร่ายนี่แหละค่ะอันดับหนึ่งตลอดกาล
อ่า แล้วครับอะไรของพิมพ์อร่อยสุดครับ
อันเนี้ย
แซนด์วิชแฮมชีสอืมงั้นก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคนสามารถบอกได้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเดี๋ยวพวกเราจะไปลองกินตามนะคะบ๊ายบาย
ใช้เป็นแฮมชีส